TP Planet
ลงคลิปทุกวันพุธและวันเสาร์ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปนะ
สวัสดีทุกคน วันนี้อยู่กับ TP Planet นะคะ วันนี้เทอร์พีนกับเดย่าจะมาเล่นเกม จับฉลากนี่จับจับ candy อันนี้นะ ได้เลขอะไรก็ไปเจาะที่ต้นคริสต์มาสได้เลย โอเคไหม ว่าข้างในจะมีอะไร มา วันนี้เกมไม่เหนื่อยเลยอ่ะจับคนละรอบจับคนละอันก่อนนะ โอเคแล้วก็แกะมาอ่ะเดี๋ยวก่อนใครแกะก่อนเดย่าแกะก่อนก็ได้ เปิดอย่างนี้ ปึ๊กอย่างนี้ กลางเลขออกมาเลขอะไร เลขอะไร เลขอะไร เลขหนึ่ง เลขสิบเหรอ หมายเดย่าเลขหนึ่งคืออันไหน หนึ่งคืออันนี้ แป๊บหนึ่งมันต้องใช้อุปกรณ์
เดี๋ยวรอประตูก่อนนะคะ
แป๊บนึงนะลูก เลขหนึ่งคืออันนี้ อุ๊ยอะไรอะเดย่าล้วงออกมา ของเดย่าเธอพีนของเธอพีนเลขสิบรอแป๊บนึง เธอพีนเธอพีน
เธอพี่
เธอพีนของเธอพีนรอก่อน
เธอพี่รอก่อนนะคะคนสวยรอก่อนรอก่อน
เธอพีนรอก่อนตัวเองเลขสิบนะ
เลขสิบก่อนเนี้ยเลขสิบตอนนี้เอามา
อะไรย่าหยิบออกมาเลยหยิบออกมาให้หมดเลยลูก
หยิบมาออกมาเลยลูกหยิบมาให้หมดเลย
เธอพีนของเดย่า
ไม่ซื้อไปกิน
เธอพีนของเดย่านะ ไม่ turn อะไรหรอกไม่ใช่อยู่ no not your turn
อ่ะของของน้องพีนสี่สิบเอ้ยเบอร์สิบเบอร์สิบ อ่ะแม่เก็บไว้ให้มา
นี่ เดย่าได้อะไรเนี่ยเออ
ว้าวเยอะแยะเลย มาแต่พินเป็นของตัวเองแต่พินเป็นของตัวเองไปแต่พินเป็นของ
เธอพีนเลขสิบอยู่ไหนเธอพีนมาหาเร็ว
เนี่ยของเพื่อนนะคะ
ของเธอพีนอะ
เนี่ยของเพื่อนลูก
ของเธอพีนเลขสิบนี่โอ้โหข้างกันเลยนะ อ่ะเธอพีนเจาะ อุ้ยได้อะไร ได้อะไร
เอ๊ะ
อุ้ยอะไรอีกมีอีกเธอพีนมีอีก
ก่อนนะ ก่อน
มีอีกนะเธอพีน
ใจแกหน่อย
เดี๋ยวค่อยแกะ แกะทีเดียวมีอีกมีอีก
เย้
มีอะไรอีก เดี๋ยวเดี๋ยวใส่ถุงเลยอ่ะนี่มีอะไรอีก
เนี่ย
โอเค อ่ะจับอีกมั้งจนกว่าจะครบอ่ะ อ่ะแกะเลยลูก
ไม่แกะให้ได้ไม่แกะให้มา
อ่ะให้
เจนาย
ได้เลขอะไรลูก
นี่คือประตูนค่ะได้เลขอะไรคะ เลขเลขเจ็ด
ได้เลขเจ็ด เธอพีนอ่ะเธอพีนโชว์ซิได้เลขอะไร
เลขนะเลขเจ็ดรอประตูนะรอก่อนนะ ใช่ไหมคะ
เรนได้เลขสี่ โอเคเลขเจ็ดกับเลขสี่เธอพีนได้เลขสี่ระยะได้เลขเจ็ด
อ่ะสพีเราก่อนสพีเราก่อน
หาก่อนอ่ะเธอพีนมาก่อนเธอพีนได้เลขกันนะสี่ หาก่อนนะแป๊บหนึ่งสี่อยู่ไหน หานี่สี่อยู่นี่เธอพีนนี่ อุ๊ยเดี๋ยวก็ต้องไม่ต้องเอาพี่เจาะ พี่ใจเย็น เธอพีน
เอ
อุ้ยมีอะไรอุ้ยคิดแกะ จะอะไร
เค
มีแกะอะไรคิดแกะอะไร ดูก่อนอย่าเพิ่งกิน
เอ
เธอเพนดูก่อนมีอะไรอีก
มี
ไหนล้วงเข้ามาเออล้วงเข้ามา
ขนม เอ
โอเค
เออ
อ่ะไปใส่ถุงไว้ก่อนเดี๋ยวค่อยกินเธอ
เอ
เออเธอไปเธอไปทำอะไรก็เธอไปทำเลยไป
ใส่ถุงก่อนใส่ถุงก่อนเร็ว
เดียเดียเลขเจ็ดใช่ไหมลูกเธอพี่หลบหน่อยหลบหน่อย
เนี่ยเนี่ยเลขเจ็ดเดี๋ยวไปที่ประตูเร็วเดี๋ยวไปหยิบเลย
หาเลขเจ็ดก่อน อยู่ไหน นี่ อุ๊ยได้กล่องสุ่ม
ให้มาถึงตรงนี้ค่ะ
ไม่เอาตัวบินกินเลย
ให้ประตูดู
ดูสิตัวอะไรอะลูก อุ๊ยไหนดูสิดูสิว้าวได้คุณซันตาคลอสมีอะไรอีกข้างในอ่ะมันไม่ได้มีแค่กล่องสุ่มนะ
ขอบคุณนะคะ โอ้
ว้าวมีอีกนะเลยอ่ะอันนี้เป็นแบบว่ารางวัลปลอบใจมันจะแบบมีเยอะนิดนึงโอ้โหไปให้แม่เลย
โอ้ เก่งมาก
ให้นีนกินไม่ได้ทิชชู่
แม่ก็ไปเอาแล้วเอาไปตถุงต่อถุงต่อ
อ่ะ มาอ๋อ แบ่งให้เพื่อนเหรอเธอพีน อุ้ยเดี๋ยวมาดูดิเลขอะไร ปึ๊บ
มาแม่แม่ดูแม่
ปึ๊บ เลขอะไรอ่ะเลยเลยเลยแกะเลย
ให้แม่ตูนดูนะแกะให้แม่ตูนดูนะ โชว์แม่ตูนไปว่าเลขอะไรของน้องพินไปโชว์ป้าตูนไป
เนี่ย
เลขอะไรคะ
สาม
เลขห้า ค่ะ น้องพี
นะเลียได้เลขเก้าค่ะแล้วของเธอพีนล่ะ
น้องพีให้ให้แม่ตูนดู
เธอพีนเลขอะไรคะ
เก้า
เลขห้าค่ะ
อ่ะเดี๋ยวไป
อ้าวเดเดียมาเลขเก้า
เลขอะไร
พีนใจเย็นว้าวไหนดูสิได้อะไรอ่ะ
โอเค
เธอพีนเลขห้า
ไปที่เลขห้าไปที่
กล่องซันต้ากล่องสุ่มซันต้าเหรอ
ผมไม่เห็นแล้ว
หืม
อืม เดี๋ยว
ปะปี อุ๊ยอะไรนะ
เออ
เดียกวาง
เดี๋ยวแกะ
อ่าเพลินของหมดแล้วเหรอเบอร์เนี้ยมีอีกเปล่านี่มีอีกนะ
เดี๋ยวลุงเบียร์ถุงให้ลุงเบียร์ถุงให้ลุงเบียร์ถุง
ของพี่มีอีก
ให้ลุงเบียร์ถุงให้
อ่ะพินมาเอาไว้ใส่ถุงก่อนเดี๋ยวค่อยแกะทีเดียวใส่ถุงก่อน
แล้วไปแกะกิน
อ่ะกระพินพอก่อนมาแล้วมาจับใหม่ มาจับใหม่กระพิน
ขอบคุณค่ะลุงบี
พี่มาจับใหม่เร็ว
เดี๋ยวไปจับไปจับไปจับป้าตูนไป
มาเร็ว
หมดแล้วหมดแล้วไป
นี่ไว้นี้ดีกว่า
ไม่พอแม่
อ่ะมาจับคนละอันเร็ว
ไม่พอแม่
โอเค ปึ๊บปึ๊บปึ๊บมาแกะเลข แป๊บนึงนะพี่พิน แป๊บนึงเดี๋ยวขอดูเรย่าก่อนได้เลขอะไร อุ้ยสิบแปดเธอพีน เธอพีนแกะเอาไม่ใช่หรือไม่อยู่ตรงโต๊ะเราไม่แกะให้ อ่ะเธอพีนกลางออกเลขอะไร เลขอะไร
อย่างนั้นเหรอ
เองค่ะ
เลขหก เดย่าสิบแปด
สิบแปดค่ะ ค่ะค่ะ
อุ้ยมีอะไรอีกป้าเดย่าดูสิ เฮ้ย เฮ้ย
ถุงถุงใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง เก็บเก็บเก็บ
ดูสิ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 
เรียกอะไรนะ คนนี้ก็ยิ้มอย่างเดียวเลย
เฮ้ย เลขอะไรอะไรอะไรว้ายขนมปังขิง gingerbread เธอพีได้เลขอะไรนะเมื่อกี้
ดูหน่อยดู
เลขหก
เลขหกขอบคุณมากคุณกว่า
เจนดูแล
เลขหกอยู่นี่เธอพีน
เนี่ยก็กินเนี่ยกินเลย
อ้าว
เออ
กล่องมัน
มีอีก
หากล่องกล่อง
มีอีกนะมีอีกนะเธอพีนมีอีกนะใส่ถุงเลยใส่ถุงเลย
นั่งแกะใหม่เลย
อุ้ยแป๊บนะสิบสี่เธอพีนมาใส่ถุงก่อนค่ะ เอาใส่ถุง
เดี๋ยวรอก่อนสิบสี่ไหน
มันต้องหาลูกมันเลขมันไม่เรียงเธอพีนเลขอะไร สิบหก
อ่าเรียกบอกว่าคือสิบสี่เลย
แป๊บนึงนะรอก่อนนะอ่ะเดียหาเดียสิบสี่อยู่ไหน
สิบสี่เลขไหนของลูกอ่ะ
ต้อง
อุ้ย
ดูหน่อย
เหมือนเดิมเลยเดียมันจะมีอะไรพิเศษอยู่ไม่กี่อย่าง
ไม่มีหลายแล้ว
ล้วงเอาไปใส่ถุง
รอประตูก่อน
เดียรอยัง
เดี๋ยวรอประตูก่อน เดี๋ยวรอประตูก่อน
เจนน้ำ
อ่ะไหนเดียเลขอะไร
รอ
ยี่สิบสองค่ะไหนกลับด้านยี่
อยู่
ใส่ถุงอ้าว เดี๋ยวเธอพินไปจับใหม่สิไปจับของเธอพินเธอพินไปล้วงสิ เธอพิน
เดี๋ยวพี่เนี้ยเนี้ยเนี้ยหยิบแล้วเนี้ยหยิบแล้วเนี้ยเนี้ยพอแล้วเนี้ยพอแล้วเนี้ยให้เดี๋ยวพี่ก่อนเนี้ยหยิบไปแล้วเมื่อกี้อ่ะ
เธอพินไปล้วง
วางก่อนเอาเก็บก่อนไปเก็บก่อนไป
อ่ะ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 เธอพินเลขอะไร
เป็นเตียง
ไอ้เอาไปขึ้นประตูก่อนนี่
เป็นขวบ
ไหนไม่ใช่
เป็นขวบ
เก็บก่อนนะประตูนั้น
เธอพินอ๋อมาแกะให้มา
อันนี้ อันนี้ดีมาก
โอ๊ยสวัสดีจ้ะแม่จ๋าอ่ะเธอพินแกะออกมาเธอพินจ๋าแกะออกมาว่าเลขอะไร
แกะดูซิแกะดูซิ
เป็นกั้ม
ฮะ
ไหนป้าป้าดูซิ
เลขแปด อุ้ยเธอพินมาของเธอพินเลขแปด
ช็อกโกแลต
มีอีกมีอีก
อันนี้ช็อกโกแลตเบียม
เออมีอีกมีอะไรอีกเร็วไปเอาใส่ถุงก่อนเร็วปะ นี่
หมดแล้ว
ว้าว
โอเคของเดย่ายี่สิบสองใช่ไหมลูกใช่ไหม เดย่าใส่ได้ได้ตัวตัวแลปะเนี่ย
ใส่เลยลูกใส่เลยค่ะคนสวย
เดย่ามาได้เลขอะไร
ให้ประตูดูนะต้องให้แม่ดูให้ประตูดูนะลูกนะ
เดย่าได้เลขอะไร ดื้อได้เลขสอง
ว้าวเลขสอง
สองอยู่ไหนเอ
ไปดูที่ประตูนดูที่ประตูนค่ะ
่ย แป๊บหนึ่งเลขสองเพิ่งป้าป้าจับก่อน อุ๊ย เดียได้แบบว่าทรงผมพรมป้าเอามาสองอันเถอะเดียไม่ได้
ผ่านไปแบ่ง
เดียได้หมดเลย เธอพี่ไปเอาไปเอาไปจับฉลากก่อน
นี่ของน้องพีเขาเขากลับมาแล้วเปิดเปิดเปิด
อ๋อของน้องพีนน้องพีนมาเปิดเลย
โอเคโอเคแล้ว
เปิดเลย พี่นได้เลขอะไรสิบสาม
ไหน
สีสาม
สิบสามค่ะ
สีสาม สีสาม
อยู่นี่ค่ะคุณ
ไปแกะไปแกะลูกคนสวยไปลูก ถ้าเราประตูนก่อนนะคะ
เธอพีนอ่ะสิบสามเธอพีน
จะพิมพ์ไปล้วงแล้ว
เธอพีนอันนี้
ไปที่เหมียนเดีย
เธอพีนอันนี้สิบสาม
อันนี้กัด
เออเอานี้ก่อนสิบสาม
เอาคาบี้แคทจุกระดา
มีอะไรอีกเธอพีนดูดิ ยังยังเธอพีนยังไม่ได้ตัวแลนะตอนนี้นะยังไม่ได้นะ
จะ
ใส่ถุงไปใส่ถุงไปใส่ถุงไป พี่ไม่ใส่ถุงไป
เราไม่ได้กับเพื่อนเลยเหรอ
พี่ได้เลขอะไร
เก้า
ยี่สิบเอ็ด
สี่สิบเอ็ด
พูดมั่วเลยนะทีนี้อะไรเจ็ดเก้า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยอะไร
หัวหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูประตูนก่อน
ยี่สิบเอ็ด เดียได้เลข สามค่ะแป๊บนึงนะเดีย สามกับยี่สิบเอ็ดหาอะไรเจอก่อน นี่เจอสามก่อนแป๊บนึงนะของเดีย ได้ค่ะได้ค่ะ เธอพีนเมื่อกี้เธอพีนขอโทษเดียหรือยัง ฮะ อ้าวได้อะไรได้กล่องจุ่มคริสต์มาสมาใส่ วีเอามาใส่เร็ว เธอพีนเธอพีนใส่เร็ว
เดี๋ยวรอประตูนก่อนรอประตูนก่อนรอประตูนก่อน
ใส่ถุง
เดี๋ยวรอประตูนก่อนนะ
สิบสองค่ะ สิบสองแป๊บหนึ่งนะ นี่เดี๋ยวได้อันนี้
โอ้ขอบคุณค่ะ
อ้าวเธอพีนไหน
แต่ พินเขาจะสิบเอ็ดไหมคะ
สิบเอ็ด เธอพีนได้สิบเอ็ด นี่
ไข่
มีไข่กี่ใบมีอีกมีอีกเดี๋ยวเอาใส่ถุงก่อน
จีกาบี
อ่ะ ใส่ถุงเลย ปึ๊บไปจับมีอีกเปล่าเธอพีนมีอีกนะ
มีมี
มีอีกอันนึง
มีไอ
นี่ไงออกมา
รอเพื่อนของเพื่อน
ขนม
อ่ะโอเค
อันนี้เป็น
ไปเดี๋ยวค่อยแกะเอาใส่ถุงก่อน อ่ะไปไปจับกันไปไปจับเธอพิมพ์ไปจับเลขเร็ว
ให้ประตูนะลูกนะ
ไหนลูก ไหนเรียกเลขอะไร
ให้ประตูดูค่ะ อืม
ยี่สิบเดี๋ยวมาเร็ว
เร็วเร็ว
ดึงเลยดึงเลย ดึงเลยไหม
มันหล่นมาเยอะลูก
ปึ๊บ
แมว
มีอีกนะ มีอีกเปล่ามีอีกอย่างหนึ่ง มีอีกอย่างหนึ่งมีอีกอย่างหนึ่ง มีอีกอย่างนึงเลยอะ ไปให้แม่ก่อนนะ จึ๊บเร็วเร็วให้แม่เลย
เธอพีนได้ได้นี่เธอพีนเอาไปเอาไปประตู
เดี๋ยวย่า
จะแกหน่อย
นู้ เดี๋ยวไปแกะให้มาแม่ไปแกะให้มา
นี่เอา
เธอพีนบอกแม่ก่อนว่าได้เลขอะไรคนสวยไป
ของเดีย มาเธอพีมานี่
นี่ เธอพีนได้เลขนี้ประตูน
ไหน
ไป
เธอพีนมาดูสิคะเลขอะไรคะเธอพีนหมันมีขอดูหน่อยว่าเลขอะไร
สิบสิบ สิบเก้าประตูนจะเป็นสิบเก้านะ
ว้า ว
แกหน่อย
เห็นไหมสิบเก้าประตูไปหรือยังสิบเก้า
สิบเจ็ดค่ะอันนี้เลขเจ็ด
อ๋อเลขเจ็ดอันนี้โอ้ย
แล้วนึงนะ เธอพีนได้สิบเจ็ดหรอ
เธอพีนไปเก็บของก่อน
อุ้ย ตัวนี้
ลูก
มีอีกนะมีอีกพี่มีอีก
มีอีกมีอีกแล้ว
โอเคเอาไปจับมาใหม่เลยป่ะเอาใส่ถุงให้พี่ใส่ถุง นี้ล่ะ
อย่าให้ประตูดูนะคะ
มาเลขอะไรเลยอะ เลขอะไรกะ สิบห้า
ชาหมู แน่นอน
สิบห้าอยู่นี่ไงล่ะเดียไอ
ท้ายของเธอพีแล้ว
เอาสุดท้ายเธอพีนมา แต่มันจะมันยังไม่หมดนะพี่มันยังมีอีกเดี๋ยวจะให้จิ้มจิ้มเดาเดาเอาเลขอะไรมาเร็วเลขอะไร เอาเลขอะไรคะ
ที่บ้าเหรอ
สามสิบสาม
ที่สาม
เอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบสาม
ที่สาม
แป๊บหนึ่งอยู่นี่ อ่ะยี่สิบสามปึ๊บ
ไปเลย
อุ้ยสิ่งที่เธอพินชอบ
อะไรเอ่ย
มาจากกล่องสุ่มไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อยขอดูหน่อยเร็ว
มี มีมีกีมีกีอันนี้คุณโรมี
ดูหน่อยเร็วดูหน่อย นี่
แล้วคุณโรมี
อ่ะขนมด้วย ของพี่อ่ะที่เหลือไม่มีเลขแล้ว
แต่คุณโรมี
จิ้มเอา
เดี๋ยวอยากได้ช่องไหนที่ว่างๆเนี่ย
อยากได้ช่องไหนจิ้มเอา
เนี่ยบอกประตูมาเนี่ยอยากได้ช่องไหน
ช่องไหนจิ้มเอาเดี๋ยวป้าหยิบให้
อันไหน
ช่องไหน
ช่องไหนเนี่ยบอกประตูเลย
อยากได้ช่องไหน ช่องไหนเลยอะ คิดคิดหนัก
ชี้เลยชี้เลยลูกชี้ที่มันยังยังไม่เปิดอะลูก
ชี้เลย อยากได้ช่องไหนที่ยังไม่เปิดมันอาจจะเย็นนิดนึง
ชี้เลยชี้เร็วๆ
มันมีตั้งหลายช่องเลยอะจิ้มได้หลายอันเลยเอาช่องนี้เหรอ
โอเค
อันนี้ย่าล้วงเลย
มันเก็บของเนี่ยเล็ก
ย่าล้วงเลยล้วงเลยมันเห็นข้างในละ ล้วงเลยมีอีกไหมย่าล้วงเลย เธอพินใจเย็นเธอพิน
อ่ะมันไม่แกะให้ขอบคุณค่ะ
มาก
ไหนขอดูร่มนี้หน่อยี
กินมากท
ร่มนี้น่ารักมากเลย
มาก
ไหนคิดมากดูสิ
โอ้โหโห
โอ้โห
โอ้
ไม่ได้อะไรนะ
โอ้โห
อาจจะชมประตูน
มา
ว้าวได้
อุ้ย
ได้ก็ดี
ได้กระดิ่งน่ารักเชียวล่ะ
มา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 
อ่ะเร็วเธอพีนอ่ะเธอพีนจ้วงเอาเลยอยากได้อันไหน
ป้าตูป้าตูนเขาอยากโชว์ป้าตูนแล้วกันเนาะ
อุ้ยเก่งมากเลยค่ะ
ไป
สุดไม่หมดหมดแล้วเธอพีนสลับหมดแล้วที่หยิบอยากได้อะไรหยิบเลย
จะได้ต้องไหนเลย
ตอนนี้ เอาหยิบเลยอยากได้ช่องไหนก็หยิบเอา
เลี้ยงปลา
เดี๋ยวย่าหยิบเลยลูก
ไอวิน
อยากได้ช่องไหนเราก็หยิบเอาเองเลยลูก เราจ้วงเลย
ป้าตูนเขาอยากใช้ช่องนั้นค่ะ
เอาเลยลูก เดี๋ยวไม่หยิบให้นึง โอ้ได้ไหม ได้ไหม เอาพี่อยากได้ช่องไหนเร็ว
ให้แมว
รอเธอพีก่อนรอเธอพี
ให้แมว
แต่พี่อยากได้ช่องไหนหยิบ
ก่อน
อันนี้สีชมพู
เร็ว โอเคอ่ะตาเดย่าแล้วตาเดย่าละ
ไหนเอาตรงไหนก่อน
ตาเดย่าละเอาช่องไหน เอาช่องนี้เหรอมาช่องนี้มาช่องนี้มา
ช่องนั้นโอเค
ได้คุโรมิเดย่าตัวแลตัวแลอันนี้ป้าแกะมาจากกล่องสุ่มเลยนะ
หยิบเลย
อันนู้น
ไหน
คุณลุงมีหายไป
เอาเธอพีก่อนเธอพีก่อน
ของเธอพี่อยู่นี่
เธอพีก่อน
นี่
พี่เลือกเลือกสิลูก เอาช่องไหนได้หนึ่งช่องได้ของอัน
ไปช่วย
อ่ะหยิบเอาใส่ถุงมาใส่ถุง ว้ายขอโทษค่ะขอบคุณค่ะคุณกวาง
เดี๋ยว ยืดใจ
ของแม่
ยืดใจ ยืดใจ
หัวแตกนะ หัว
อ่ะเธอพินยังเลือกไม่เสร็จเลย นี่เดี๋ยวย่าออกมาเร็ว
ได้ไปหยิบอันไหน
เดี๋ยวย่าจ้วงเลยลูกหยิบเลยลูก
หยิบอันไหน
เออ
หยิบเลยหยิบเลย
เอางี้นะ
ล้วงมาเลย
อยากได้อะไรก็ลื้อเลยลูกเอาเลยลูก
เดี๋ยวชอบเดี๋ยวชอบของนี้แน่เลยอะ
ช่องไหนคะ
ของของคริสต์มาส
เย้
อ๋อ
บางสังเกตว่าเขาจะเลือกกล้อง
เย้
สุ่ม
แกะแกะมาดูดูแกะมาดู
ไหน มา
ตายกินถึงปีหน้าได้หมดเลยเนี่ย
ค่ะ
พ่อไปแจกเพื่อนแล้วเหรอลูกเอ้ย
เออเดี๋ยวไปไปแกะที่โรงเรียนลูก
อันนี้นี่เอ้ย
แล้วจะปีหน้าอะไร
ได้ของเยี่ยม
ว้าวมาดูหน่อยสิคะดูหน่อยสิคะ
ได้ของเยี่ยมแล้
ดูหน่อยสิคะไหนดูสิคะ
ว
ว้าวซานต้าอ่ะซานต้าลูก
พี่ดูใจ
อ่ามาเลยย่าหยิบเลยไม่ต้องมีลำดับเดียอยากหยิบไหนก็หยิบเลยลูกจนกว่ามันจะหมดมันเยอะเหลือเกิน คุยเหรอคะ
ว้าว
จ้าจ้า จ้าจ้า
เยอะมากเยอะมาก
เดียหยิบเลยอยากได้อะไรก็หยิบเลยลูก
ย่าจะพี่หยิบบ้างลูก
ไม่เป็นไร เธอพีนเยอะไม่สนใจแล้วเธอพีนอะเธอพีน
พอแล้วลูกไม่เป็นไร
เดียแกอยากกินของเดียยังกินเดอร์จอยอะ
ไปกินอย่างนี้จะกินไหม
กินเดอร์จอยนะของเดียได้ไปสองลูกไม่ใช่เหรอลูก
ให้จะกินให้จะกินหยิบบ้างไปลูกไป
เธอพีนเอาอะไรอีกไหมเนี่ยจะเอาช่องไหนอีกไหม อุ้ย
นี่จะกินหยิบเร็วหยิบเร็ว
เดียมีช่องนี้เป็นไง อ่ะเดียเธอหยิบใส่ถุงเลย พี่ใจเย็น
เฮ้ยได้กล่องสุ่มอีกแล้ว
เอาอยากใครอยากโกยเลยก็โกยเลยนะตอนนี้นะลูก
นี่ได้กล่องสุ่มอีกแล้ว
อยากโกยเลยก็โกยเลยลูก
เอาเร็วๆเอาให้ป้าตูนหยิบเร็ว
เร็วเลย
หยิบอะไรก็หยิบเลย ป้าตูนให้เร็ว
อุ้ยอุ้ยอันนี้น่ารักอะเลยย่าต้นคริสต์มาส
อ้าว
ต้นคริสต์มาสน่ารักอะลูก
ไม่ทำไม โอเคขอบคุณค่ะ ว้าว
เฮียย่าเอาอีกไหม
โอ้ย
ป้ามองเล็งอยู่ มันมีอะไรข้างล่าง
จริงเหรอ
มีปะ
แล้วมันเป็นยังไงต่อ
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยน่ารักด้วย พี่มันไม่สนใจแล้ว เรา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 มาแกะดูไหมว่ามันเป็นรูปอะไรฮะ
เก็บอย่างเดียวเลย เก็บอย่างเดียวเลยอ่ะ
เฮ้ย ดูดิดูดินะ
เก็บหมดแล้ว
เร็วดิย่าดู ย่าอย่าให้เหลือย่ามันมีอีกนะ อืมมาเนี่ยนี่หมดแล้วเหรอ นี่นี่นี่
นี่นี่ นี่
นี่ เฮ้ยหมดยัง
นี่หมดอะไรดูสิ
หมดยัง
ไม่หมด
ดูสิ
ไม่ใช่เขาไม่ได้ถามว่าเธอกินหมดยังเขาถามว่าเจาะหมดหรือยัง
ไม่ดี
อุ้ยหล่อมากเลยนะเนี่ย
ไม่หมด
อุ้ยคนนี้หล่อหล่อจัด
แต่ยาไม่หมด
หล่อจัด
ได้กินไหมกินนะกินนะกินกินไหม
หล่อจัดมีไหมนี่กินเดอร์จอยเดี๋ยวย่าได้ไปสองอันไหมลูก
ได้สองอันเนี่ยไหมเอาไหมเปลี่ยนไปไหม
จริงเหรอ มีอีกว่าเดี๋ยวย่าอีก
มันเป็นยังไงลูกมันเป็นยังไง
นี่อยากเล่นแมว ได้ไหมลูก อ้ามให้ นี่เหลือแต่ซากป้าจ๋าเขาก็ขอไม้กวาดหน่อยจ้ะ แล้ววันนี้ก็จบลงแล้วนะคะสำหรับคลิปเล่นเกมคริสต์มาสนะ ครั้งหน้าอยากให้ทำคลิปอะไร อย่าลืมเม้นต์มาบอกนะ อย่าลืมกดติดตามเธอพีนด้วยนะ บ๊ายบาย กินน้ำเหรอปิดคลิปแบบกินน้ำ บ๊ายบาย บ๊ายบายเพื่อนพี่ยัง บ๊ายบายเธอพีนบ๊ายบายยัง
บ๊ายบายชีวิตบ้านเนี่ยเย้
เย้
เย้บาลูน